กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อ มื้อนี้เนาะพี่น้องเขานอนบ้านหลังจากที่ดำนาแล้วเขานอนบ้านกะ ดำนาเรียบร้อยดีใจดีใจพี่น้องดำนาแล้วเด้อเด้อพี่น้องแล้วก็มื้อนี้ก็เด้อ สิไปเขาเมืองพี่น้องสิไปเอาบัตรเลย
สบายดีพี่น้อง
ให้น้องอันพาไปเนาะพี่น้องให้น้องอันพาไปซื้อของสิมาสลองเฮ็ดหมูกระทะเนาะพี่น้องสลองดำนาแล้วแล้วก็ ไปเอาบัตรสปอร์ตให้น้องนิวเลย แล้วก็มื้อนี้บ๊อบบี้ก็ได้ไปไทยเนาะพี่น้องบ๊อบบี้ไปไทยก่อนปีใหม่เพราะว่า ในใจปีใหม่หั้นอยากไปกับบ๊อบบี้บ่าวสุกนี่แหละพี่น้องเพราะว่าถ้าไปกับบ๊อบบี้บ่าวสุกกะ บ่ได้เสียเงินค่ารถหั้นนะเพราะได้ติดรถไปนำกันเนาะพี่น้อง <laughs> ก็เพราะว่าป้าเพิ่นมีป้าอันนี้เด้ออกค่ารถให้มั้งถ้าไปกับบ่าวสุกเนาะพี่น้อง เพราะบ่ได้เสียเงินค่ารถ แต่ว่าที่นี่กับบัตรน้องนิวก็ไล่มื้อนี้พี่น้องไล่มื้อนี้ก็จักสิได้จักบ่พี่น้องสิไปถามเบิ่งก่อน แล้วก็ปีใหม่หาก็ลำนาแล้วแน่ก็เลยก็เลยบ่ได้ไปพร้อมเขาเจ้านะก็เลยถ้าเอาบัตรก่อนพี่น้องก็เลยบ่ได้ไป บ๊อบบี้กับบ่าวสุกก็ไปก่อนมื้อนี้ปีใหม่ก็เลยสิไป ฉลองดำนาพี่น้องซื้อหมูกระทะ
ซื้อหมูกระทะ
อยากไปฮอดเซพู้นพี่น้องปะ เดี๋ยวให้น้องอันพาไปพี่น้องมื้อนี้ ซื้อหมูกระทะพี่น้องอยากกะคิดอยากแน่ก็สิเอาไปสู่จอนนี่กินอยู่นะพี่น้องจอนนี่ลุงแกนเนาะเพราะว่า จอนนี่บ่ค่อยได้กินพี่น้องก็เลยสิเออก็เลย แล้วลำนาแล้วก็ได้ฉลองซะพี่น้องปะ นี่บรรยากาศพี่น้องน้ำเซเฮากะ น้ำเซเฮากะอันนี้เนาะพี่น้องบกบกบกขึ้นขึ้นอยู่จังซี่แหละพี่น้องถ้ามื้อใดฝนตกมาก็ขึ้นถ้ามื้อใดฝนบ่ตกก็ บก
ผ่านเวทนะเฮ้ย
บูเลยก็ได้อันนี้
มันทางเปื้อนหลาย
ว่าแต่ฝนตกเนาะ พี่น้องประมาณนี้เด้อเด้อทางเข้าบ้านเวลาฝนตก ป้า มา รถสิดับรถสิดับ มาแบเฮือนน้องอันเนาะพี่น้องนี่เฮือนน้องอัน เพราะว่าสิมาเปลี่ยนเอารถเนาะ สิเอารถคันเขียวไว้พี่น้องเพราะว่ารถตัวนี้มันบ่ค่อยดีปานใด มันสิมักหัวมักเพนำทางเนาะพี่น้องก็เลยอันนี้บ่ได้เอารถคันนี้ไปก็เลยสิมา เปลี่ยนเอารถน้องอันไปเนาะพี่น้อง นี่เฮือนน้องอันพี่น้อง ติดถนนอีกแล้ว เฮือนน้ำบ่ท่วมอีกพี่น้อง ตอนนี้ปีใหม่มาเอาบัตรเนาะพี่น้องบัตรน้องนิวบัตรสปอร์ตเนาะแต่ว่าเจ้าของร้านเพิ่นบอกว่าบ่ได้ซ้ำเนาะพี่น้องน่าสิเป็นมื้ออื่น แต่ว่าเพิ่นตอนที่มาเฮ็ดบัตรว่านัดวันศุกร์เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็วันศุกร์มาเอาแต่ว่าบ่ได้เนาะจ่ายเงินแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ได้น่าสิเป็นมื้ออื่นเนาะพี่น้องมื้อนี้วันศุกร์บ่ได้พี่น้องเดี๋ยวเราสิไปเอาเอ้ยเดี๋ยวเราสิไปซื้อของอยู่ตลาดเนาะพี่น้องบ่ได้บัตรซ้ำเดี๋ยวมื้อหน้ามาเอาใหม่พี่น้องไปะเดี๋ยวเราไปตลาดกันเลยพี่น้องไปหาเลาะซื้อของเมื่อฉลองเนาะเฮ็ดหมูกระทะพี่น้องปะตอนนี้ก็ฮอดตลาดแล้วพี่น้องตลาดอยู่บ่อนนี้เป็นตลาดแลงเนาะตลาดดาวเรืองหั้นแหละพี่น้องตลาดแถวตลาดดาวเรืองนี่ก็เป็นตลาดดาวเรืองเนาะแต่ว่าเป็นตลาดแลงเนาะพี่น้องเขาเจ้าก็สิขายของเดี๋ยวเราสิเข้าไปซื้อเนาะพี่น้องปะอะเป็นตากล้องไปเนาะพี่น้องเราฮอดตลาดแล้วเดี๋ยวไปหาเลาะซื้อของอันถอดหมวกกันน็อก
แป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยว
แต่ว่าอยู่ตลาดเนาะพี่น้องอยู่ตลาดมีค่าฝากรถเนาะพี่น้องค่าฝากรถก็ประมาณ สามพันกีบเนาะ สามพันกีบก็ประมาณจักบาทเนาะหกเจ็ดบาทนี่แหละพี่น้องประมาณนี้ปะ
เออจอดใส่มา
ห้ามจอดรถทุกชนิด <laughs> เขาห้ามจอดป๊าดคนหลายขนาดเนาะพี่น้อง
อื้อฮือพอสิป๊าดพี่น้องคนหลายขนาดพี่น้องเอ้ย
คนหลาย
ยามแลงพอดีคนกำลังมาซื้อของ
เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นตลาดแลงเดี๋ยววันมาสิ
<laughs> อืม คนหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ตลาดแลงอยู่นี่
ป๊าดคนหลายขนาดพี่น้องผักของขายก็หลาย
เออ เราสิเข้าไปในตลาดพู้บ่นี่
บ่ซื้ออยู่แถวนี้แหละพาย่างบ่อย หวยถั่วเหลือง ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องตลาดก็สิสุดประมาณนี้ ต่อไปก็สิเป็นตลาดขายอย่างอื่นแต่ว่าบ่ได้ค่อยขายของกินเนาะ
ทุเรียนก็มีขายเด้อพี่น้อง แต่เป็นทุเรียนลาวเนาะ
ซื้อผู้เนาะพี่น้องมาให้อีแม่มัดละห้าพันกีบจักบาทนั้นห้าพันกีบ
ห้าพันกีบ
ประมาณสิบกว่าบาทเนาะ เพิ่งว่าประมาณสิบกว่าบาทนี่แหละพี่น้อง เอาตัวนี้สองโล สามเหรอ เอา สองโล มาซื้อซี้นหมูเนาะพี่น้อง ซี้นซี้นสดซี้นหมูสดโลละหกสิบเอ้ยหกสิบได้ก่อน โลละหกสิบห้าเนาะพี่น้องประมาณถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณ
หกสิบ
ร้อยกว่าๆพี่น้อง ซื้อสี่โลเนาะ สองแสนห้า เดี๋ยวไปหาซื้อผักเนาะพี่น้องบัดนี้
ปลาพี่น้องปลา วันนี้เพิ่นขายปลาเนาะ
โลเศร้าหานี่มาซื้อซอยแน่นี่นะ
ปลาที่โตปลา
ป้าบ่นางเอาแม่โลเศร้าหายังสองโตนางขายได้
โตบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง คนหลายหลายพี่น้อง เต็มเลย พู้นน่ะ
สองอย่าง สามถุงสิบได้บ่
แม่ค้าใจดี
มาต่อไปค่ะเนาะพี่น้องตอนนี้เอสบ่ซื้อสามถุงสิบจังซี่เนาะ
สิเอาอีกบ่อะนะ
ฮะ
บ่พอบ่ซาวพัน
คือคือว่ามักกินเห็ดซื่อ
สามสิบ
เอาบ่อันผักบง
หือ
ผักบง
หรือว่าเราสิไป ไปเอาอยู่เรือนเนาะ
บ้านเราก็มีเนาะ
บ่เอาดอก
แม่นอ่าพ่อว่าน้ำจิ้มขวดหนึ่ง
พออยู่ดอก
พอแล้วเนาะ
พอแล้ว
ยังเหลืออิหยังเนี่ยบาดนี้
หาสิถือ
ตอนนี้ก็ซื้อของเรียบร้อยพี่น้องซื้อแล้วเบิดแล้วเด้อสิได้เดินทางกลับเมือบ้านพี่น้องจะว่าฝนสิตกค่ำบ่จักป๊าดซื้อหมูซื้อผักเรียบร้อยเนาะซื้อเห็ดไปพี่น้องเดี๋ยวเราเดินทางกลับเมือบ้านเรากันเลย
ออกทางไหนออกทางนี้หรือทาง
ออกทางหน้าเลย ทางหน้ามีทางออกฝนตกลัดทางพี่น้อง มาแวะอยู่หน้าร้านเขาเจ้าเนาะฝนตกอ้าว่าฝนสิบ่ตกพี่น้องสุดท้ายก็ตกหาก็ออกมาจากตลาดพี่น้องแล้วก็มาแวะอยู่นี่ก็ฝนตกซ้ำจักหน่อยเนาะถ้าฝนห้วยๆจักหน่อยจั่งสิเมือขากลับเมือเนาะพี่น้องขากลับมามาฮอดเรือนน้องอันแล้วพี่น้อง มังมานี่เกิดอุบัติเหตุหน่อยหนึ่งก็คือ มีม้าม้าแล่นตามรถพี่น้องม้าแล่นตามบ่ได้แม่นขี่รถตามม้าเลยพี่น้องม้ามันแล่นข้ามทางมาตำ
อือมันแล่นมาแล้วเราก็เบรกบ่ทันนะจ๊ะมันก็แบบเฉี่ยวน้องอันก็หักแบบก็บ่บิดก็ค่อยค่อยหักออกมันก็ค่อยเบี่ยงมาพอดีก็กระทบเข้ากับบ่อนขาเจ้าเนาะบ่อนขา
บ่หวิดเนาะ แม่น ตำตำตำขาข้อยคะแนนแต่ว่าบ่เป็นหยังพี่น้องมีแต่เกิบเพียเกิบเพียแต่ว่าบ่ได้เจ็บไสเนาะพี่น้องแต่ว่าตำอันนี้
<laughs> ป้าย
มันโคมันตำปลายปลายโคด
ป้ายโคตรพี่น้องหน่อยหนึ่ง
แต่ว่า ก็ปลายโคดหน่อยหนึ่งแต่ว่าอันนี้
บ่เป็นหยังเนาะ
อะแค่แน่แต่ว่าหยังแค่แน่แต่หมาก็บ่เป็นหยังเนาะหมาก็บ่เจ็บ <laughs>
หมาบ่เป็นหยังหมาแบบว่าก็สิเคืองๆนิดหนึ่งเนาะหมาหั้นสิบ่ได้ถึงกับว่าหยังบ่ถึงกับว่าจนว่าบาดเจ็บหั้นนะพี่น้องบ่เป็น
เออ แม่นอาจสิแบบตำตุ๊บ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าบ่ได้มีบาดแผลอิหยังเนาะพี่น้องแค่แน่แต่ว่าบ่เป็นหยังตำหม้องทางหลังนี่ตำแถวนี้แหละตำแถวหม้องเหยียบตำแถวหม้องนี้เนาะเอารถน้องอันไปพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวสิได้เข้าเมือบ้านแล้วแหละพี่น้องบัดนี้หลังจากที่ซื้อของเรียบร้อยขามากะฝนตกพี่น้องขี่รถตากฝนหนาวเป็นหนาวเปียกเบิดโตฝนตกค่ำเนาะทางมาเดี๋ยวสิต่อด้วยรถคันนั้นเดี๋ยวสิเอารถสีเขียวเมือบ้านเนาะพี่น้องฝนตกสิอุ้ยทางเขาก็เปื้อนเปื้อนขย้อนตอนมาฝนบ่ทันได้ตกแรงก็ยังแบบว่า
เปื้อนอยู่เนาะ
เออก็ยังเปื้อนนะพี่น้องตอนบ่น่ะบ่ทันได้ตกหลายบัดนี้แฮ่งเปื้อนไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิเตรียมตัวเข้าเมือในบ้านกันเลย
นี่เราทุเที่ยวหรือเที่ยวมันคิดกับเขา
อียังไม่ปี
อย่านั่งดิอย่านั่งที่น้อง
บ่ได้คันมันเป็นทางเด้อหมู่ก็อยาก
อีอีอีอ้นอ้นอ้น
เที่ยวเลย
ทางเลยเขาไปเที่ยวแล้วนี่
มาได้ครับ
อ้นเอ้ย
แต่สิพิษกันย้อนบัด
มาหอดเทือนแล้วพี่น้องนี่มีอันนี้ของฝากมาให้น้องเนี่ยขนม
เป็นทางสร้างมันหักกับเฮ็ดใหม่
เออ
สวัสดีป้าลุงเอิญน้องเมา
สวัสดีป้าลุงดี
สวัสดีป่าล
ให้อยากให้อยากเที่ยว
ๆอ้นอ้นมาอยู่อ้นอ้น
ุง
อ้นอ้นอันนี้อ้น
เที่ยวทางนี้ขันว่าอยากเที่ยวนี่ก็เฮ็ดชื่อลงไปเด้อ
หมอบ่เห็นนะฮะ
ตามชื่อตัว
เอาเปิดเบิ่งหามีหยัง
ตามชื่อทางตัว
เขาแล้ว
ขนมอันนี้แซ่บแซ่บ
แล้วก็บริซื้อดอก
น่ะ
เป็นขนมฮอนดอก
คือไปตาเพื่อนทุกคิงบ่ล่ะ
แม่เบิ่งนี่
ไปหอนสุดหัว
เออ
โอ้อีอีบักกี้อีกี้บักกี้
แล้วหอแล้วก็ ลัดลงไปอีกน้อยนึงแล้วก็เลี้ยว
เออเขาก็อยากเที่ยวไปหน้า
ออกไปทางนั้น
มาหอเทือน
เขา
สบายดีพี่
เลยเนาะ
อืมแล้วก็เลี้ยวออกไปใช้หน้า
น้อง
เอา
เบื้อง
ใช่อีฮะ
เออให้ไปอีสบายดีได้ไหม
อีอี
ริมหวยเบื้อง
มาสบายดีก่อนอี
สวัสดีนะ
สบายดีได้ไหม
สบายดีก่อน
ตอนเพิ่นเอาข่อยไปน่ะข่อยบ่
ดี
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 ตกลงให้เที่ยงที่ว่าเพิ่นเศร้า ข่อยตกลงว่าให้เฮ็ดไปนี่ซื้อทาง
แต่ว่าพ่อน่ะก็เฮ็ดเที่ยวทางนั้นแล้วก็ไปไปเบิ่งน่ะ
อันนี้เนาะพี่น้องไปเอาไปเอาพาสปอร์ตน้องนิวกะ
พวกเที่ยวทางนั้นก็เที่ยวทางมีเราผู้เดียวเที่ยวทางคนน่ะส่วน
บ่ไล่ซ้ำพี่น้องเพิ่นว่าบ่แล้ว
หน้าเรา
ไม่ให้อ้วนตัวนี้นะ
น้องอันไปใส่ดิอัน
หน้าเราอยู่หันได้ฝากไว้ตรงนั้น
เบิ่งแม่ให้
หน้าเพิ่นอยู่พุ่น
ดี
อ้วนนะคะ
จ่ายเงินแล้วเนาะพี่น้องเปียกฝน
โอ้ยออกบ่ได้แน่มันคูบ่ได้แน่
เหียบ่ละ
มันเปื่อย
อ่ะ
แน่
เป็นตากล่อง
มันเปื่อยบ่ได้
แน่
มันเปื่อยมันคูบ่ได้โอ้ยตัวนี้กัด
เอาไว้มา
แซ่
ขอ
เลยเฮ้ย
บๆแล้วค่ะ
เที่ยวก็บ่ว่าบอก
ถ้ากินเด้อตัวนี้เด้อ
ขนมตัวนี้
เออนะเขาอยากเฮ็ด
กินหน่อย นี่สองอันเหลือกินน้ำด้วยน้อง
บ่สร้างหรอก
อืมครับ
เออ
บ่
กินดีๆอันอันดีๆ
แต่ว่ายามเฮาเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังคือว่าเฮาอยากตัดปลูกต้นหมอกต้นไม้
มีลูกชิ้นไปสองมา
ตัวนี้นะแสะตัวนี้นี่ค่อยมา
มันก็อยู่
เอ๊ะ
กิน
ที่เฮา
จะไปให้กินในเด้อจะมีลูก
บ้านกินนะ
จนข่อยว่า
ชิ้น
เนอะ
เบ้ากันกับจะมี
อืมแซ่บ
โต๊ะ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 เขาตีนี่ก็มีลูกศิษย์
ข่อยว่าให้เด้อนี่ข่อยบ่ให้ข่อยให้เที่ยว
แต่
เด้
เออเฮาให้
ว่าตัว
ใส่
เที่ยว
นี้บ่มีลูก
กรอบ
ซื่อ
ศิษย์เนาะพี่น้องแซ่บ
สิลองชิมก่อน
เที่ยวเที่ยวได้ทำได้
ไป
ๆไปไปเอาวัด
ทำได้ไปซื้อไปซื้อเอา
เอาพาสปอร์ตให้น้องนิวก็บ่ได้สำเนาะพี่น้องเฮาเฮ็ดจักมื้อได้ก็จ้ะ
ข่อยบ่เคยเพาะเคยหลอกเอาดินไผแต่นี่ก็ว่าจัง
หอดมื้อนี้อาทิตย์หนึง
เออไปเศร้าคนว่า
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเนาะพี่น้องบ่ทันได้ได้
บางทีเขาก็
เพิ่นเพิ่นจะของพ
ไปทำ
อาจจะรำคาญ
นัดอาทิตย์หนึงวันศุกร์น่าสิได้เด้อเพิ่นว่าได้อยู่วันศุกร์เพิ่นว่า
เขาบางทีเขาอาจจะเที่ยวก็ได้ แต่คือว่าเขาเฮ็ดหัวนะเฮ็ดหัว
แต่ว่าไปเอามื้อนี้ก็บ่ได้สำเนาะ
ตันบัดเขาต้องเฮ็ดแนวกันแนววาง
อ่ะพี่ดูอ่ะ
บัต
โง่เปลือก
ต้องมีแนวล็อก
เดี๋ยวกินก่อน
เอาอีอี
แต่เขาปลูกหันเตี้ยนี่เขาก็ต้องเฮ็ด
ก็เลยก็เลยบ่ทันได้ไล่บัตรเนาะพี่น้องจักมื้อใดสิได้เพิ่นก็จังว่ามื้ออื่นนี่แหละตามเพิ่นว่าว่ามื้ออื่นจักสิได้จัก
เขาบ่ทันอยู่สิเขาเออ
ป้า
บ่เนาะ
สร้าง
เขาเฮ็ดให้เที่ยว
มื้ออื่นมันวันหยุดราชการใช่ไหมเนาะ
มื้ออื่นวันเสาร์เนาะพี่น้องจักสิได้จักบ่มื้อนี้ซื้อของมา
ที่เราเขาก็ว่าเฮ็ดได้ไหม บางทีเขาอาจจะอยากซื้อ
จังว่าเพิ่นให้เฮ็ดไป
เอาพี่ที่น้อง
มาพี่ดู
ตากล้อง
ตาดินอันทาบ่
ซื้อของมาเฮ็ดหมูกระทะกะค่ำได้พี่น้องย่านได้เฮ็ดมื้ออื่นมาสิเอาออกไปกินมื้อหน้าเนาะย่านมื้ออื่นพุ่นน่ะเพราะว่าค่ำคันสิ
ข่อยว่าข่อยบ่เฮ็ดของข่อยไปหา ข่อย
มื้ออื่นพุ่นแหละมันค่ำนะ
ขนของออกไป กะมันกะค่ำเนาะพี่น้องก็เลยว่าสิเอาเป็นมื้ออื่นซะเนาะ
ตีกระซ้างเจ้า ข่อยบ่ให้ข่อยบ่ให้เด้อข่อยอยากไปหอดไสก็ไปโอ้ยข่อยบ่เคยเพาะเคยหลอกเอาดินไผดอก
อันนี้พาสปอร์ตก็ได้ซ้ำพี่น้องจักสิได้ไปไทยมื้อไรเนาะ หาบัตรไล่พุ่นน่ะพี่น้อง
ย่ำ
เจ้าถ้าเราเฮ็ดใบตาดิน
ย่ำมันจันทร์แบบ
อ่ะพังเบิ่ง
มันเช้าวันที่เขาอยากไปมันวันหยุดเขา
ตาดินเพิ่นก็เอาเขาใส่ในใบตาดินข่อยบ่เฮ็ด
เนาะแล้วก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันเนาะมื้ออื่นกินหมูกระทะอยู่หน้าพุ่นน่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็
เออเฮ็ดอะไรเขาก็ขีดไงนะฮะขีดเป็นพระ
ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
ของข่อยจน